คลังประกาศข่าวดี คนที่ยังไม่ได้เงิน ภายในวันนี้เตรียมเฮได้เลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการ 5,000 บาท หลังดำเนินการมาแล้วครบ 1 เดือน มีจำนวนการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 28.8 ล้านรายการ ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออก จะคงเหลือผู้ลงทะเบียน 24 ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง 1.7 ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย กระทรวงการคลังได้ใช้ฐานข้อมูลและระบบการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนแล้วพบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว ดังนั้นจึงมีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิ์การชดเชยรายได้ตามมาตรการ 5,000 บาทจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 16 ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน 10.6 ล้านราย และกระทรวงการคลังได้โอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน 7.5 ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ถึงวันที่ 29 เมษายน ปี 63 และวันที่ 30 เมษายน ปี 63 จะมีการโอนเงินผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก 4.8 แสนราย ส่วนที่เหลืออีก 2.6 ล้านรายจะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม กลุ่มนี้จะได้รับเงินของรอบเดือนเมษายนด้วยรวมเป็น 2 เดือน โดยขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด สำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม ยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก 1 ล้านราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการอย่างรวดเร็ว และสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน 3.5 ล้านราย ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ เพื่อยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลโดยเร็วต่อไป ล่าสุดข่าวดีมาอีกแล้ว ครอบครัวเกษตรกรรับเงิน2เด้ง ให้สิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน และเยียวยาเกษตรกร ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่านายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีจ่ายเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินรวม 10.6 ล้านคนในจำนวนนี้ 2.6 ล้านคนจ่ายเงินให้ต้นเดือนพฤษภาคม คนในกลุ่มนี้จะได้รับเงิน 2 เดือน คือเดือนเมษายนและพฤษภาคม รวมคนละ 10,000 บาท หลังนั้น จะได้รับในเดือนมิถุนายนอีก 1 เดือน ดังนั้นกระทรวงการคลังจำเป็นต้องขอมติครม.ในการจ่ายเงินเป็นไม่เกิน 16 ล้านคน เพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้ขอไว้ไม่เกิน 14 ล้านคน ตรงนี้เป็นการขอมติครม.เพื่อบริหารการเงินเพราะ 2.6 ล้านคนถ้าจ่าย 2 เดือน นับรวมเป็น 5.2 ล้านคน ดังนั้นจำเป็นต้องขยายกรอบการจ่ายเงินไว้ก่อน เพื่อให้การจ่ายเงินไม่สะดุด นายลวรณกล่าวต่ออีกว่า สำหรับการเยียวยาเกษตรกรรัฐบาลเห็นว่าหากสมาชิกในครอบครัว ประกอบอาชีพอิสระ ควรให้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทกับสมาชิกในครอบครัวด้วย โดยไม่ไปตัดสิทธิ์ของครอบครัวนั้น ในส่วนนี้สมาชิกในครอบครัวสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์และหัวหน้าครอบครัวยังสามารถไปรับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ แต่ถ้าหัวหน้าครอบครัวที่ลงทะเบียนกับเกษตรกรไว้ และประกอบอาชีพอิสระ ทางกระทรวงการคลังจะตัดสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน และให้ไปรับเงินเยียวยาในกลุ่มเกษตรกรแทน ซึ่งได้รับเงินเท่ากัน 5,000 บาท ต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือน ล่าสุดใครที่ยังไม่ได้เงินรีบเช็คกันเลย วันสุดท้ายของการโอนเงิน 5,000 บาท นายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการ 5,000 บาท หลังดำเนินการมาแล้วครบ 1 เดือน มีจำนวนการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 28.8 ล้านรายการ ซึ่งปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน 24 ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง 1.7 ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย กระทรวงการคลังได้ใช้ฐานข้อมูลและระบบคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนแล้วพบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร 4.2 ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิชดเชยรายได้ในระบบประกันสังคม 1.1 ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน 9.5 แสนราย ดังนั้นจึงมีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิการชดเชยรายได้ตามมาตรการ 5,000 บาท จำนวนทั้งสิ้นประมาณ 16 ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน 10.6 ล้านราย และกระทรวงการคลังได้โอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน 7.5 ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ถึงวันที่ 29 เมษายน ปี 2563 และวันที่ 30 เมษายน ปี 2563 จะมีการโอนเงินผู้ได้รับสิทธิ์อีก 4.8 แสนราย ส่วนที่เหลืออีก 2.6 ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี 2563 กลุ่มนี้จะได้รับเงินของรอบเดือนเมษายนด้วย รวมเป็น 2 เดือน โดยขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน ปี 2563 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด สำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม ยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก 1 ล้านราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการอย่างรวดเร็ว และสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน 3.5 ล้านราย ทีมเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลโดยเร็วต่อไป ผู้ที่ได้รับเงินโอนในวันไหนเดือนต่อไปก็จะได้รับวันนั้น ซึ่งรอบสุดท้ายกำหนดวันสิ้นสุดการโอนเงินคือวันที่ 8 มิถุนายนนี้ สำหรับรายที่ได้รับการคัดกรองล่าช้าเป็นเดือน จะโอนย้อนหลังให้ ล่าสุดคลังเผยสาเหตุ 2.6 ล้านคนเดือนพฤษภาคมได้รับเงิน 10,000 บาท นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินรวม 10.6 ล้านคนในจำนวนนี้ 2.6 ล้านคนจ่ายเงินให้ต้นเดือนพฤษภาคม คนในกลุ่มนี้จะได้รับเงิน 2 เดือน คือเดือนเมษายนและพฤษภาคม รวมคนละ 10,000 บาท หลังจากนั้นรับในเดือนมิถุนายนอีก 1 เดือน ดังนั้นกระทรวงการคลังจำเป็นต้องขอมติครม.ในการจ่ายเงินเป็นไม่เกิน 16 ล้านคนเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้ขอไว้ไม่เกิน 14 ล้านคน ตรงนี้เป็นการขอมติครม.เพื่อบริหารการเงินเพราะ 2.6 ล้านคนถ้าจ่าย 2 เดือน นับรวมเป็น 5.2 ล้านคน ดังนั้นจำเป็นต้องขยายกรอบการจ่ายเงินไว้ก่อน เพื่อให้การจ่ายเงินไม่สะดุด ประเมินตัวเลขสุดท้ายคนที่ได้รับเงินจะไม่ถึง 16 ล้านคน โดยขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์และเตรียมจ่ายเงิน 10.6 ล้านคน มีกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก 900,000 คนที่ยังไม่ส่งข้อมูลมา ส่วนที่ส่งมาแล้ว 5.4 ล้านคน กระทรวงการคลังพิจารณาไปหมดแล้ว ส่วนกลุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์อีกกว่า 3.6 ล้านคน หากผ่านเกณฑ์ 2 ล้านคน ตัวเลขผู้รับเงินสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ประมาณ 12-13 ล้านคน แต่สุดท้ายอยู่ที่ว่าจะมีผู้ผ่านเกณฑ์เท่าไหร่ด้วย ดังนั้นตัวเลข 16 ล้านคนที่ครม.อนุมัติไว้นั้น เป็นเพียงกรอบการบริหารจัดการเงินที่จะจ่ายให้ผู้ผ่านเกณฑ์ในแต่ละเดือน นายลวรณกล่าว นายลวรณกล่าวอีกว่าสำหรับการเยียวยาเกษตรกร รัฐเห็นว่าสมาชิกในครอบครัวประกอบอาชีพอิสระควรให้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทกับสมาชิกในครอบครัวด้วย โดยไม่ได้ไปตัดสิทธิของครอบครัวนั้นในส่วนนี้สมาชิกในครอบครัวสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์และหัวหน้าครอบครัวยังสามารถไปรับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ แต่ถ้าหัวหน้าครอบครัวที่ลงทะเบียนเกษตรกรไว้และประกอบอาชีพอิสระทางกระทรวงการคลังจะตัดสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันและให้ไปรับเงินเยียวยาในกลุ่มเกษตรแทนซึ่งได้รับเงินเท่ากัน 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือน